บรรยากาศยามเช้าๆหลังบ้านหมอกยังลงเต็มอยู่จ้า อากาศตอนกลางคืนก็ยังอั่นเย็นหนาวอยู่เนาะจ้า ประมาณหก สิบหก สิบเจ็ดองศาจ้า ที่เมืองไทยจ้า ยามมื้อเช้าหมอกเต็มเลยพระอาทิตย์ก็ กำลังสิขึ้นเนาะจ้า ตอนนี้ก็จะหกโมงเช้าแล้วจ้ะ ผักกฐินข้างทาง หลายหลายพี่น้อง อยู่หลังบ้านป้ายุก็หลายหลายต้นผักกฐินเนาะจ้ะ แต่ว่าอั่น มันอยู่แบบเป็นป่าแม่พี่น้อง ป่าแล้วก็อั่นเมื่อวานนี่มีคนไปเก็บ ยายคนหนึ่งเลาไปเก็บ ป้ายุคิดว่าเลาคือสิเก็บไปขายจ้ะ เพราะว่าเลาอั่น อั่นเลาอั่นเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเนาะ ถุงปุ๋ยแล้วก็ไม้คันกอไปกอเอา เพราะว่าอยู่สูงเนาะ อือ แต่ว่าผักกฐินนี่ ตามข้างทางหลายอยู่จ้ะ ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน อืม Ja.
ฝรั่งมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็อยู่ม่อๆแม่ๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มักแบบนี้ล่ะจ้ะ บางคนก็สิว่า โอ้ย อยู่เดี๋ยวก็สิเบื่อสิเหงาสินั่น ก็แล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่เหงาดอกจ้ะมันบ่อึดแต่แนวเฮ็ด นี่
Mehr geht nicht.
ไปได้แล้ว
Wenn ich noch drehen, dann habe ich wieder selber.
เพราะว่าเรา อั่น มีบ้านมีสวนแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นบ่เหงาดอกจ้ะเนาะ ไปเฮ็ดสวนแหน่ สวนบ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันก็ตื่นมาก็รดน้ำต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปแหมพี่น้อง คันว่า อั่น เหงาก็บ่เหงาดอกจ้ะ ไปในเมืองแหน่ อืม ไป อั่น หากินข้าวข้างนอกแหน่ ใช้ชีวิตแบบชิลชิลเนาะจ้ะ คัน คันคนมัก อั่น เที่ยวมักปาร์ตีเนี่ยก็อยู่บ่ได้ดอกจั่งซี้พี่น้อง แบบอยู่แบบนี้มันก็เป็นแบบส่วนตัวเนาะจ้ะ มันบ่มีหม้อง หม้องท่องเที่ยวหม้องดื่มบาร์เบียร์หรือเที่ยวปาร์ตีแบบจั่งใดล่ะ มันมีอยู่แต่ว่ามันจั่งใดล่ะ ต่างจังหวัดมันบ่คือหม้องท่องเที่ยวเนาะจ้ะ คันหม้องท่องเที่ยวมันก็อีกแบบหนึ่งนะ นี่ไปซื้ออันนี้กันจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่จะเป็นสแตนเลสเนาะจ้ะ นี่อันเก่าจ้ะพี่น้องนี่ ยังใส่ได้อยู่เลยจ้ะแต่หัวฉีดนี่แบบที่ว่า จักแห้งนะ แบบ แห้งบ่นุ่มนะจ๊ะเนาะนี่ อันนี้คือมานำอันตอนซื้อบ้านนะ
Jetzt habe ich YouTube. Jetzt habe ich YouTube.
ปกติแล้วจะเป็นอยู่อันสองห้องน้ำเนาะ ทีนี้ลุงก็เลยเปลี่ยนเป็นสามห้องเลยจ้ะบ้านป้ายุนี่สามห้องนอนสามห้องน้ำเลยจ้ะ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำมาซื้อบ้านนี่จะบ่มีอ่างน้ำเด้อจ้ะแต่ว่าพวกป้ายุนี่สั่งเฮ็ดพิเศษจ้ะนี่เพิ่มเงินอีก สองหมื่นห้าพัน เนาะจ้ะนี่สำหรับอ่างน้ำนี่นะ ถ้าเฮามักแบบใดเฮาก็ สั่งได้นะจ๊ะสั่งแล้วบะแล้วเขาเจ้าสิมาติดตั้งให้เนาะแล้วก็เขาเจ้าจะคิดเงินเฮาอีกต่างหากนะจ๊ะ
Sauber. Fester nicht, na fest kommt ab. So, gucken wir mal.
อืม ดีแน่พ่อบ้านเฮ็ดเป็นจ้ะมีพ่อบ้านเป็นช่างนี่จังแม่นดีพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่เก่งดอกแต่ว่าลุงเพิ่นก็สามารถเฮ็ดพอเฮ็ดได้นะจ๊ะ พวกเปลี่ยนพวกนี้เนาะ ไปก็เป็นช่างเฮ็ดได้หลายอย่างนะจ๊ะลุงจอดเนาะ น้ำเพิ่นไปเปิดน้ำไล่ลมนะจ๊ะ เพราะว่าต้องไล่ลม จากท่อน้ำก่อนเนาะ สั่งกับข้าวในหม้อมาให้ลูกชายจ้ะ เป็ดตุ๋นนี่ชุดละร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแล้วส่วนหมูแดงนี่ชุดละเก้าสิบบาทจ้ะ อาหารโปรดเพิ่นนี่พี่น้อง แล้วก็มื้อวานนี่ก็เฮ็ดข้าวมันไก่ให้กิน ข้าวมันไก่นั่นก็มักมักกินได้สองสามคาบพุ่นเด้พี่น้องข้าวมันไก่เนาะ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับ อืม แต่อาหารจังซี่นี่บ่แม่นสำหรับเฮาดอกพี่น้อง <laughs> เนาะ ป้ายุนี่มักกินอาหารบ้านๆจ้ะ อาหารแบบจังซี่นี่บ่ค่อยมักดอกจ้ะลูกชายเพิ่นมักสั่งมาให้เพิ่น กินเพิ่นสิกินเบิดบ่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ลุงเพิ่นอยากกินพิซซ่าป้ายุก็เลยสั่งพิซซ่าให้มาจาก เสริมไทยคอมเพล็กซ์เนาะจ้ะถาดกลางนี่สามร้อยกว่าบาทจ้ะรวมค่าส่งนี่ก็สามร้อย แปดสิบเจ็ดบาทประมาณนี้นะจ้ะ ถ้าเป็นถาดใหญ่นี่สี่ร้อยกว่าบาทจ้ะเนาะ นี่นะ พ่อบ้านกินไปแล้ว ลูกชายกินไปแล้วบัดนี้ป้ายุก็มานั่งกินตำซั่วอยู่ข้างบ้านแบบ ลมพัดเย็นสบายสบายนะคะพี่น้องชอบมานั่งหม้องนี้จ้ะพี่น้องยามเว็นนี่อากาศดีจ้ะ มีฮ่มไม้ซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี ถามมาว่าอั่นบ้านป้ายุอยู่ไสเนาะจ้ะ หมู่บ้านป้ายุชื่อหมู่บ้านเมธาถีนานนท์เด้อจ้ะอยู่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามแล้วมี เอฟ ซี ถามมาว่าเสียค่าส่วนกลางนี่แบบใดค่าส่วนกลางในหมู่บ้านป้ายุเขาเจ้าจะคิดเป็นตารางวาเด้อจ้ะ เสียค่าส่วนกลางนี่ก็ตารางวาละเก้าบาทเนาะจ้าแล้วแต่ผู้ใดพื้นที่น้อยพื้นที่หลายจ้ะพี่น้องถ้าพื้นที่หลายนี่ก็ต้องเสียหลายเด้อจ้าเขาเจ้าคิดตามพื้นที่เฮานะจ้าเนาะช่วงนี้ลูกชายมาอยู่นำป้าอยู่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปแต่ว่าก็คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตามเข้ามารับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ลูกชายเพิ่นก็สิกลับบ้านมื้อนี้จ้าเพิ่นอยากกลับแล้วพี่น้องเพิ่นมาอยู่ได้ห้ามื้ออันป้าอยู่ว่าอยู่อีกจักอาทิตย์ก่อนจั่งค่อยกลับบ่อยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นเออน้องสาวอั่นสิมารับเนาะจ้ะเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เตรียมตัวแล้วล่ะจ้ะเนาะน้องสาวว่าให้เตรียมอั่นตัวไว้น้องสาวสิไปอั่นเอาตู้ให้เพิ่นซะก่อนแล้วก็จั่งสิมาอั่นแวะรับแล้วก็ออกไปบ้านนะจ้ะพี่น้องลูกชายมาอยู่นำก็โอ้ยดีใจมีความสุขพี่น้องเอ้ยจ้ะเพิ่นอยากกินหยังก็สั่งมาให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า